พูดถึงความต่างของคันเร่ง ระหว่างการขับรถเดิมกับรถรีแมปมาแล้วนี่ มันต่างกันหลายบ่
ต่างกันหลาย
แม่นถ้าแบบ4,000ก็จะมีแค่ตัวนี้ กระป๋องแล้วก็ ท้ายราง ครับ
กรอง
แม่นกรอง กระป๋องท้ายรางแล้วก็
มัน6,000
รีแมปแม่นครับถ้า6,000ถ้า6,000สิเพิ่มมาวัดบูธกับ EGR แม่นราคาพร้อมติดตั้งเลยถ้าไปซื้อแยกแต่วัดบูธก็1,600นี่แหละครับ
ท่อเทิร์นได้ปะเนี่ย
ท่อถ้าเทิร์น 1.9ถ้าเทิร์นอาจสิ ถ้าหน้าเพลาก็อาจสิได้ฟรีอ้ายแต่ถ้าออกท้ายนี่อาจจะได้เพิ่มอยู่
เพิ่มได้ปะเนี่ย
เพิ่มประมาณ1,100ถึง1,200นี่แหละครับประมาณ
1,000 3 3เลยนะ
โอ้
มันเครื่องมันเลย
ครับผม ไอ้นัท เป็นของวาวลีน แม่นไอ้เขามาฟังนี่ก็ได้ครับจังยินไอ้ออกมาฟังนี่ก็ได้
ตัวนี้กึ่งทั้งของ
ตัวนี้มันของเบนซินครับแต่กึ่งตัวนี้ แม่น1,400
ตัวนี้ธรรมดา
ตัวนี้มันของดีเซลอันพวกเบนซินครับบ่ผิด แม่นตัวนี้จะเป็นของดักแฮม1,200ตัวนี้จะ1,700
เอาตัวนี้ครับ
ตัวนี้นะครับเนาะโอเคครับ ตัวนี้มีเสียแถมหลานแถมเมนรีแมปก็มีเสียหลานแถม ครับผม
สวัสดีครับพบกับผมนะครับสร้างไฟล์มานี้ 1.9 ตู้ทึบนะครับ เป็นรถบรรทุก มาจัดชุดโปร ชุดโปร remap นะครับ นี่ remap ได้ยังแน่ ชุดโปร remap หนึ่งเลย remap คู่กับท้ายรางนี่นะครับ เฮ็ดท้ายรางให้ ก็จะมีพวกชุดกระป๋องเวกเกตนะครับ แปลงกระป๋องเวกเกต ของเฟกนะครับ ตรงรุ่นขาตรงรุ่นนี่กระป๋องเวกเกตเดิมนะครับ เปลี่ยนเป็นแบบลมดันนะครับ ก็มีอุด EGR นะครับ ชุดอุด EGR พร้อมท่อน้ำวนนะครับ ก็มีชุดวัดบูทนะครับ วัดบูท นี่นะครับ หน้าขาว เข็มดำหนา35 ปอนด์นะครับพร้อมขาเท่ๆพร้อมอะแดปเตอร์ลมนะครับ อุปกรณ์ แล้วก็มีนี่ครับ ใส่กรองอากาศ ใส่กรองอากาศสิ่งนะครับ เพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมเป็น น้ำมันเครื่องวาโวลีนนะครับ 10W30 ลื่นๆนะครับ รถเป็นรถปี 24 25 นะครับ เป็นรถใหม่พร้อมกรองเครื่องของตีเพชรนะครับ กรองเครื่องตีเพชร แล้วก็จะมีเสื้อร้านนะครับ แถมให้ ในชุดโปร remap ก็จะมีเสื้อร้านให้ตัวหนึงนะครับ แล้วก็ชุดน้ำมันเครื่องวาโวลีนก็ให้เสื้อร้านอีกตัวหนึงนะครับผม ในเซตนี้ก็จะแถมเสื้อร้านให้สองตัว อันนี้คือสิ่งที่ได้นะครับ แล้วก็ remap เอาเป็นแบบสเต็ปใช้งานนะครับ เดี๋ยวจัดการให้ลูกค้าเลยนะครับผมสำหรับ 1.9 มีมาประจำนะครับ งาน remap ชุดโปรดำเนินการครับผม
นี่อันนี้เป็นอย่างพูดเลยอ่ะอันนี้คือเรายาแต่เมื่อกี้หายไป เอาตัวแล้วเอาเงินมาเท่าไหร่คะสักครู่ค่ะเอาทางนี้มาถูกใส่เราไปเอาปะงานไปก็งานไปก็หากัน
ทำการเติมน้ำมันเครื่องไปครับ
นี่ก็จะเป็นขั้นตอนในการอัดไฟล์นะครับ ไฟล์กำลังดาวน์โหลด เดี๋ยวรอชมกันครับผม
นะครับ หลังจากที่ทำการ remap ชุดโปรไปแล้วก็ออกมาลองรถกับลูกค้านะครับ 1.9 ชุดโปรแปลงกระป๋องนะครับ แปลงกระป๋องอุด EGR เฮ็ดท้ายราง เปลี่ยนใส่กรองอากาศมีวัดบูทเป็นยังไงเนี่ยดีแนวไหน
มันดึงติดไว้รอบมาไว้
หลอบมาไว้นะครับ ถ้าแป้งกระป๋อง remap นี่ สเต็ปนี่ขี่ม่วนอยู่ไอ้ผมแนะนำอยู่ พูดถึงความต่างของคันเร่ง ระหว่างการขับรถเดิมกับรถ remap มาแล้วนี่ มันต่างกันหลายบ่
ต่างกันหลาย
ต่างกันหลาย นะครับก็ออกไปลองลูกค้าเป็นที่เรียบร้อย ก็จะมาเช็คงานนะครับ เช็คงานแล้วทำการส่งรถลูกค้านะครับ ก็จะมีเสื้อแถมให้ลูกค้าสามตัว โอเคนะครับ เดี๋ยวเช็คงาน เสื้อสามตัวเลยครับไอ้ ชุดโปร remap แล้วก็ท่อไอเสีย น้ำมันเครื่อง โอเคครับผม ครับผม เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับไอ้ น้ำหอมน้ำใหม่ ครับผม ขอบคุณครับ นะครับ ส่งงานลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับลูกค้านะครับท่านใดที่สนใจงาน remap นะครับ ก็สามารถเข้ามาสอบถามได้นะครับร้านนัดอะไหล่ซิ่งอยู่แถวตลาดเจริญศรีวารินทร์ครับผม ขอบคุณครับ